สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมแบงค์กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิวน้ำหอมนะครับวันนี้ผมจะเอาน้ำหอมที่มีเพื่อน request มานะครับนั่นก็คือ Fantasy และ Midnight ของ Britney Spears นะครับจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูจริงๆอ่ะ packaging มันไม่ใช่แบบนี้นะครับอันนี้มันจะออกมาในปี สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จของน้ำหอมของ Britney ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือมันจะเป็น Fantasy และ Midnight อยู่ในอันเดียวกันนะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าผสมอยู่ในอันเดียวกันนะแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ปึ๊บมันแกะมาได้ครับด้านนี้เป็น Fantasy ด้านนี้เป็น Midnight นะครับแล้วก็ประกบรวมกันได้เฮ้ยมันเจ๋งมากนะครับ มาเริ่มกันที่ Fantasy ตัวแรกนะครับ คือ Britney Spears เนี่ยเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานเพลงและเรื่องของน้ำหอมนะครับ Britney เคยออกน้ำหอมมาตัวแรกชื่อว่า Curious นะครับ Curious แต่ออกมาสามกลิ่นด้วยกันแล้วหลังจากนั้นในปี สองพันห้า Britney ก็ได้คลอดลายใหม่ออกมาที่ชื่อว่า Fantasy ซึ่งก็ดังมาก Britney เป็นนักร้องที่ทำน้ำหอมดังจนแบบ คือดังจนแบบช่วงนั้นอ่ะมีศิลปินท่านอื่นอ่ะทำน้ำหอมออกมาเยอะมากทั่วโลกแต่ว่าคนที่มีความรู้สึกว่าชัดเจนมากคือแบบดังชัดเจนคือทำออกมาแล้วแบบเปรี้ยงจริงๆอ่ะคนแรกๆผมกล้าพูดเลยว่า Britney อ่ะเป็นคนนั้นนะครับที่แบบทำออกน้ำหอมออกมาแล้วก็ปังดังแล้วก็เป็นที่พูดถึงทั่วโลกนะครับสำหรับกลิ่นแรกของ line Fantasy ที่ออกมาก็ชื่อว่า Fantasy ครับออกมาในปี สองพันห้า นะครับ กลิ่นนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่มีความ sweet มี fruity มี tropical มีความ fresh แล้วก็ช็อกโกแลตนะครับจริงๆแล้วขวดจะเป็นอย่างนี้นะครับผมขึ้นรูปให้ดู ตามนี้ขวดก็จะเป็นสีชมพูชมพูแบบนี้แล้วก็มีเพชรเพชรเพชรอยู่รอบๆนะครับ ขวดมันน่ารักมากผมผมบอกตามตรงนะ Fantasy ของ Britney เป็นกลิ่นที่ทุกคนต้องเคยได้กลิ่นนะอาจจะไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไรยี่ห้ออะไรแต่ว่าทุกคนต้องเคยได้กลิ่นทั้งสองตัวเลยทั้ง Midnight ทั้ง Fantasy นะครับ Top note ของ Fantasy ก็จะมีกลิ่นกีวีกลิ่น red ลิ้นจี่แล้วก็กลิ่น quince นะครับ ส่วนตัวผมบอกเลยนะ กลิ่นที่บอกมาที่บอกว่าเป็น top note ทั้งสามตัวตีขึ้นมาเลยครับตั้งแต่แรก อืมแต่กลิ่นที่ชัดเจนสำหรับผมอ่ะผมได้กลิ่นของลิ้นจี่นะคุณเคยกินลิ้นจี่ไหมกลิ่นแบบนั้นครับกลิ่นเหมือนเวลาที่เรากินลิ้นจี่แล้วก็แบบกลิ่นอยู่ในปากเราอ่ะมันก็จะหอมๆแล้วก็กลิ่นที่ติดมือก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ เป็นจะเป็นความหอมๆหวานๆที่มีความเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วพอเจอไปเจอกับกลิ่นกีวีนะครับ กีวีก็จะเป็นผลไม้ที่มีความเปรี้ยวๆอยู่แล้วเนาะ เออ เปรี้ยวๆแล้วก็มีความ green note นิดนึงในความรู้สึกของผมนะผมมีความรู้สึกว่ากีวีอ่ะมันจะเป็นผลไม้รสเปรี้ยวหวานแล้วก็มีความ green note นิดนึงนิดๆแซมเข้ามานะครับแล้วก็มีกลิ่น quince ด้วยนะครับ อืมคือทุกอย่างที่นางใส่ลงมามันตีขึ้นมาหมดเลยนะ มันเป็นความหวานที่แบบจัดเต็มอีกตัวหนึ่งครับ โอเค middle note นะครับ จะมีกลิ่นของ white chocolate นะครับ กลิ่นคัพเค้ก กลิ่นออคิด แล้วก็ jasmine นะครับผม ดังนั้นกลิ่น middle note ของเขาอ่ะ ค่อนข้างจะเป็นกลิ่นขนมขนม แล้วก็มีความละมุนละมุนของ jasmine แล้วก็มีความหอม อ่อนๆของออคิดนะครับ จริงๆ jasmine กับออคิดอ่ะ ผมว่ามันตีความเป็นน้ำหอมแบบ กลิ่นละมุนน่ะ เออ น้ำดอกไม้สีขาวส่วนมากก็จะมีความละมุนละมุนนะครับ ส่วน base note เขาจะมีกลิ่นมัสกลิ่น woody note แล้วก็กลิ่น orris root นะครับ โอเค มาพูดถึงประสบการณ์การใช้กลิ่นนี้นะครับ กลิ่นนี้ผมอยากบอกว่าเมื่อก่อนมันเคยเป็นกลิ่นที่มีคนฉีดเยอะมากนะครับ สมัยนั้นอ่ะ Fantasy ของ Britney เป็นกลิ่นที่แบบมีคนฉีดเยอะมาก แล้วก็มีน้ำหอมที่ทำกลิ่นประมาณนี้ในแง่นี้ออกมาเยอะมาก แม้กระทั่งน้ำหอมที่ขายใน เซเว่นอ่ะ บางตัวที่ชื่อ Candy อะไรสักอย่าง กลิ่นเหมือน Fantasy มากครับ แต่ว่าแน่นอนของของแบบ original มันก็ดีกว่าอยู่แล้วแหละ อืม กลิ่นเปิดมาคือมีความหวาน มีความ citrus มีความ sweet เลยนะครับ แล้วกลิ่นเปิดตัวเนี่ย จะอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะ กลิ่นเปิดเขาอ่ะจะไม่ได้อยู่แป๊บเดียว หลังจากนั้นกลิ่นกลิ่น middle note ก็จะขึ้นมาแซมครับ ก็คือมีความกลิ่นคัพเค้ก มีความวานิลาอย่างเงี้ย ขึ้นมาแซม แล้วก็แบบ ขึ้นมาแซมแต่ไม่ได้ทำให้กลิ่นแรกมันหายไปนะ ก็คือขึ้นขึ้นมากลั้วกันผสมกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลิ่นที่มีความ fruity แล้วก็มีความขนมเค้กนะครับ เหมือนเดินเข้าไปในร้านที่มีช็อกโกแลตวางอย่างเงี้ย อืม ดีมากเลย ส่วน jasmine น่ะผมว่าจะออกมาในในเชิงกลิ่นกลางๆ ตอนกลางๆ เป็นกลิ่นละมุนละมุนเสริมให้มันแบบ มีความละมุน มีความเค้ก มีความหวาน มีความ fruity นะครับ คือพูดง่ายๆ เปิดมาตอนแรกจะเป็นความ fruity หลังจากนั้นจะมีความเป็น sweet sweet นะครับ มีความคัพเค้ก มีความขนมอ่ะ เหมือนกับ คุณอาบขนมอ่ะ เออ ตื่นมาตอนเช้าแล้วแบบแม่บ้านแบบ วางของไว้แล้วแบบว่าคุณนายคะ วันนี้แบบมีคัพเค้กค่ะ อย่างนี้แล้วก็ อืม อย่างเงี้ย <laughs> เกลียดไหมเออเกลียดตัวเองเหมือนกันนะ นะครับ กลิ่นประมาณนั้นเลย แล้วกลิ่นนี้ทนมากนะครับ ผมจะบอกว่า Fantasy ของ Britney อ่ะเป็นกลิ่นที่ทนชนิดว่าคุณฉีดแล้วมันโดนเสื้อใช่ไหมครับ แล้วคุณไว้ในตะกร้าซักผ้า มันสามารถอยู่ในตะกร้าซักผ้า เป็นอาทิตย์ได้อ่ะ อืม ก็จะจะมีกลิ่นอยู่เวลาที่คุณจะซักผ้าคุณหยิบเสื้อขึ้นมา มันก็จะมีกลิ่นนี้ตีขึ้นมานะครับ กลิ่นที่ตีขึ้นมาจะเป็นประมาณกลิ่นกลางนะ แต่แปลกตรงที่กลิ่นสุดท้ายที่เป็นกลิ่นมัสของเขาอ่ะ มันจะไม่ค่อยติดที่เสื้อ กลิ่นมัสของเขาอ่ะ มันจะติดที่ผิวครับ พูดง่ายๆก็คือฉีดไปตอนแรกปุ๊บมีความ fruity หลังจากนั้นพอกลายเป็นกลิ่นกลาง ซึ่งตอนกลายเป็นกลิ่นกลางอ่ะ ก็ใช้เวลานะ เช่นกลิ่นแรกไปแล้วชั่วโมงหนึ่งกลิ่นกลางถึงจะเริ่มขึ้นมา แล้วกลิ่นกลางก็จะอยู่แบบตลอดกาลและนานเทินก็ว่าได้อ่ะ อยู่ไปประมาณแบบ หกถึงแปดชั่วโมงนะครับกลิ่นกลาง แล้วสุดท้ายกลิ่นติดผิวอ่ะ มันถึงจะเป็นกลิ่นมัสจางๆนะครับ ดมตรงนี้ทำไม <laughs> เบลออยู่นี่อยู่นี่ เออกลิ่นนี้ทนมากกลิ่นนี้เหมาะกับอะไรถามว่าอากาศประเทศไทยเหมาะไหมก็ได้อยู่ครับแต่ขอให้สเปรย์แค่สเปรย์เดียวก็พอนะ เพราะว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นที่แบบไม่ใช่กลิ่นใสๆอ่ะมันเป็นกลิ่นขุ่นๆนิดนึงเออ กลิ่นมันเป็นมวลอ่ะเป็นมวลใหญ่เลยนะครับมันไม่ใช่แบบกลิ่นโปร่งๆอ่ะ เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้เหมาะกับอากาศหนาวอากาศเย็นแล้วก็ เหมาะกับทั้งกลางวันกลางคืนแต่ถ้าเป็นกลางวันก็ฉีดน้อยหน่อยตอนกลางคืนก็ฉีดเยอะหน่อยเยอะที่ว่านี่ก็คือแค่ไม่เกินสามสเปรย์นะครับเออ ส่วนกลางวันนี่ก็หนึ่งสเปรย์สองสเปรย์อาจจะแบบอกอันนึงแล้วก็ถ้าอยากให้คนเหลียวหลังก็ฉีดที่คอข้างหลังแค่นั้นพอนะครับไม่ต้องฉีดเยอะกว่านั้น กลิ่นเป็นกลิ่นแบบเด็กน้อยอ่าวัยรุ่นนะครับเป็นกลิ่นแบบเด็กมัธยมต้นไปถึง มหาลัยนะครับ มหาลัยไม่ใช่มหาลัยนะครับอืม ใช้ได้ใน เกือบจะทุกโอกาสครับใส่ไปเรียนก็ได้สเปรย์เบาๆหน่อยนะครับใส่ไปทำงานก็ได้ใส่ไปเดทก็ได้นะครับแต่ว่าก็อย่างที่ว่าถ้าเดทก็เบามือแล้วก็ใส่ไปงานกลางคืนใส่ไปเที่ยวผับก็ได้ครับ สำหรับผู้ชายที่ชอบกลิ่นนี้นะครับผมแนะนำให้สเปรย์กลิ่นนี้สักหนึ่งสองสเปรย์แล้วตรงกลางอกเราอ่ะอาจจะใช้เป็นน้ำหอมผู้ชายก็ได้ตัวไหนที่คุณชอบที่มีความแบบ อ่า citrus citrus มีความเป็นกลิ่นผู้ชายหน่อยอ่ะพอผสมกันแล้วมันจะแบบดีมาก ผมชอบ ฉีดกับน้ำหอมผู้ชายที่มีความ citrus มีความ aqua นะครับพอผสมกันมันจะไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปนะ กลิ่นนี้ทนแล้วก็ดีไม่แปลกใจที่มันจะดังครับ หลังจากนั้นในปี สองพันหก หนึ่งปีเท่านั้น Britney ก็ได้ออกลายน้ำหอม ตัวเดิมแต่เป็นกลิ่นใหม่ที่ชื่อว่า Midnight Fantasy ครับเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าเฮ้ย Fantasy มันตอนกลางวันน่ะอืม Midnight ก็เป็นตอนกลางคืนละกันตามชื่อนะครับ packaging ก็เลยจะออกมาเป็นสีม่วงๆเนี่ยผมขึ้นรูปให้ ปิ้งนะครับ packaging ก็จะเป็นสีม่วงๆแล้วก็สีม่วงสวยอ่ะเออดูลึกลับน่าค้นหาแล้วก็มีเพชรติดรอบๆนะครับ อ่ะผมจะฉีดลงไปเลย โอเคแอลกอฮอล์ <laughs> น้ำหอมทุกกลิ่นแหละมันก็แอบมีแอลกอฮอล์นิดนึงครับสำหรับ Midnight Fantasy ของ Britney นะครับกลิ่นมันก็จะแบบว่าเป็นกลิ่น sweet กลิ่น fruity เชอร์รี่วานิลา powdery nutty floral แล้วก็อัลมอนด์อันนี้ก็คือในเว็บเขาบอกมาแต่ส่วนตัวผมมองว่ากลิ่นนี้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะโปร่งกว่ากลิ่นเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีความน่าค้นหามากกว่าสำหรับผมนะ ในความน่าค้นหานี้ไม่ได้หมายถึงว่ามันมีกลิ่นทับซ้อนที่เยอะหรือแบบแยกชั้นชัดเจนเหมือนตัวเมื่อกี้แต่ความน่าค้นหามันอยู่ที่กลิ่นของมันนะครับ อืมกลิ่นมันมีเสน่ห์พูดตรงๆอ่ะ top note ของ Midnight Fantasy นะครับก็จะมีกลิ่นพลัม กลิ่น salt cherry นะครับกลิ่นราสเบอร์รี่นะครับซึ่งหลังจากที่ดมอ่ะฉีดขึ้นมาแล้วมันก็จะได้กลิ่นหมดเลยที่ว่ามามีกลิ่นพลัมกลิ่นเชอร์รี่กลิ่นราสเบอร์รี่ออกมานะครับกลิ่นนี้ค่อนข้างจะเป็นกลิ่นที่ เหมือนจะโปร่ง เป็นความโปร่งที่ชัดเจนเข้าใจไหมเออมันมีความโปร่งที่ชัดเจนอะอย่างตัวเมื่อกี้เป็นกลิ่นที่แบบมีความชัดเจนแล้วเป็นมวลแต่ Midnight จะมีความโปร่งๆนะแต่มาแบบชัดเจนมาแบบอืมรู้ว่าเป็นกลิ่นนี้นะครับ กลิ่นพลัมชัดมาก เชอร์รี่ผมได้กลิ่นแบบบางๆเบาๆ มันกลั้วมากับกลิ่นพลัมนะครับ แล้วก็ราสเบอร์รี่เปรี้ยวๆอ่ะขึ้นมาเลย อ่ะกลิ่น middle note นะครับจะมีกลิ่นออคิดกลิ่นไอริสแล้วก็ฟรีเซียนะครับไอริสก็จะเป็นดอกไม้สีม่วงอะเนาะ ซึ่งผมมองว่าพอกลิ่นกลางขึ้นมามันไม่ได้ทำให้กลิ่นแรกเสียแล้วครับคือผมว่าน้ำหอม Midnight ของ Britney อ่ะกลิ่นแรกอ่ะมันมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยผมพูดจริงๆ ส่วนกลิ่นกลางเนี่ยมันเหมือนมาเสริมทับเฉยๆครับให้แบบว่าเออแอบมีความละมุนขึ้นมานิดนึงนะแต่ความละมุนนั้นไม่อาจที่จะต้านความ โปร่งแต่หนัก ของนางได้อ่ะอืม หลังจากนั้น base note ก็จะเป็นกลิ่นวานิลา amber แล้วก็มัสนะครับ ใช่แล้วไอ้กลิ่น base note อ่ะมันจะออกมาที่หลังครับแต่ base ทั้งหมด ก็ยังมีความกลั้วกับกลิ่นแรกอยู่ดีอืมกลิ่นมันจะไม่ได้ต่างมากครับกลิ่นคือถ้าเป็น Fantasy ตัวแรกอย่างที่ผมเล่าไปมันจะเป็นตอนแรกเป็น fruity ก่อน fruity เสร็จแล้วอ้าสักหน่อยมันก็จะเพิ่มเริ่มมีกลิ่นคัพเค้กมีกลิ่นขนมมาแล้วค่อยเป็นกลิ่นเอ่อ กลิ่นมัสกลิ่นอะไรเงี้ยซึ่งเป็นมัสที่มีความหวานอย่างนี้แต่ตัวนี้ก็คือแบบอ่ะฉันมีความ floral นะฉันมีความ fruity นะฉันก็จะ fruity ตั้งแต่ต้นจนจบเพียงแต่กลิ่นสุดท้ายของฉันน่ะจะเป็นกลิ่นที่ติดผิวแล้วก็มีความละมุนขึ้นมากว่าเดิมแค่นั้นครับกลิ่นไม่ได้มีความซับซ้อนมากแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่า เข้าใจง่ายเด็กน้อยน่าจะชอบแล้วก็คนเป็นผู้ใหญ่ถ้าชอบกลิ่นหอมๆก็น่าจะชอบแม่ผมอ่ะอายุแบบ จะหกสิบนางบอกว่าเออกลิ่นนี้หอมจังน่ารักจังน้ำหอมอะไรนางยังเคยทักเลยนะครับกลิ่นนี้มีความทรงจำที่ดีสำหรับผมมากเป็นกลิ่นที่แบบว่าเวลาผมฉีดไปเรียนนะคือแบบเอ้ยแบงค์มาแล้วอย่างเงี้ยคือแบงค์เพิ่งเดินออกมาจากประตูอย่างเงี้ยแบงค์มาแล้วคือทุกคนจะรู้ว่าเป็นกลิ่นผมนะครับ เออไม่รู้ว่าผมฉีดเยอะไปหรือเปล่าสมัยก่อนเนาะเราก็เป็นด้วยความที่แบบเป็นเด็กวัยรุ่นหรือแบบวัยแบบมหาลัยอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากหอมแล้วน้ำหอมคุณเข้าใจไหมครับบางทีอ่ะ ครั้งแรกที่เราซื้อมาเราอาจจะฉีดสองสเปรย์แล้วแบบเฮ้ยก็ได้กลิ่นอยู่แต่หลังจากนั้นพอเราเริ่มชินกลิ่นก็จะเริ่มละสามสเปรย์สี่สเปรย์ห้าสเปรย์สุดท้ายอาบครับแล้วเป็นอาบที่แบบเฮ้ยอาบแบบไม่รู้ตัว <laughs> เออผมก็รู้สึกว่าเออหรือว่าเราจะชินกลิ่นจน ฉีดเยอะจนเพื่อนได้กลิ่นหรือเปล่า อืมบางคนบอกว่ากลิ่นเนี้ยเหมือนกับกลิ่นเอ่อซูกัสสีม่วงแต่ผมก็ มันก็คล้ายๆนะแต่ไอ้ซูกัสสีม่วงอ่ะกลิ่นที่ว่ามันจะออกมาในช่วงปลายๆครับก็คือมีความนุ่มๆละมุนละมุนขนมขนมขึ้นมา เพราะว่าแรกๆมันจะกลิ่นค่อนข้างที่จะโปร่งแบบชัดเจนอ่ะ หลายคนงงใช่ไหมกับคำนี้ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงมันมีความโปร่งๆนะไม่ได้กลิ่นที่เป็นมวลที่หนักไม่ได้ขุ่นแต่ว่าเป็นความใสที่มีความชัดเจนนะครับ กลิ่นเนี้ย เหมาะสำหรับ ฉีด ช่วงเย็นๆนะครับ ตอนเช้าๆอาจจะจริงๆเนี่ยฉีดตอนไหนก็ได้นะ แต่อาจสเปรย์น้อยหน่อย คือน้ำหอมทั่วไปนะครับ ถ้าคุณได้กลิ่นว่ามันแรงอะไรเงี้ย แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันฉีดกลางวันไม่ได้ มันฉีดได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าฉีดมาแล้วเป็นตอนกลางวันฉันไม่ออกกลิ่น มันไม่ใช่นะครับ กลิ่นนี้เหมาะสำหรับการไปเดทไหม ไปเดทได้ครับ ไปทำงานได้ไหม ไปได้ครับ ไปเที่ยวได้ไหม ไปได้ครับ ก็ตามตามกาลเทศะก็คือถ้าจะไปเดท ไปทำงานก็อาจจะใช้สัก หนึ่งถึงสอง สเปรย์ แต่ถ้าจะไปงานกลางคืนไปเที่ยวผับนะครับ ใส่สัก สามถึงสี่ สเปรย์ก็ยังได้นะครับสำหรับกลิ่นนี้ ผมไม่แปลกใจนะครับว่าทำไม Midnight กับ Fantasy ของ Britney ถึงได้มีความฮิตแล้วก็ โด่งดังมีชื่อเสียงสร้างชื่อเสียงให้นางมากขนาดนี้ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบเข้าใจง่ายและเป็นน้ำหอมที่ราคาไม่ได้สูงนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะผมมีความรู้สึกว่าน้ำหอมอะไรที่แบบว่ามันคนใช้เยอะอะเชื่อใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นกลิ่นที่ดีมันเป็นกลิ่นที่หอม ฝรั่งเรียกกลิ่นนี้ว่ากลิ่น บายบายก็คือคนตาบอดซื้อไม่ใช่นะครับ มันเป็นกลิ่นที่แบบว่า เฮ้ยซื้อไปเหอะยังไงคนก็ใช้ได้ซื้อๆไปเหอะมันไม่ได้ทำร้ายใครซื้อๆไปเถอะยังไงสักวันหนึ่งคุณหยิบขึ้นมาดม คุณก็อยากจะใช้มัน มันคุ้มแน่นอนกับการลงทุน เป็นน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่ามีติดบ้านไว้ก็ดีนะครับ ทั้ง Midnight ทั้ง Fantasy แต่ถ้าให้ผมเลือกหนึ่งอัน ผมเอา Midnight ดีกว่า ผมรู้สึกว่า Midnight มันดูแบบ น่ารักดีมีความโปร่งแต่ก็หนักงงใช่ไหมโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ผมได้ทำคลิปนี้ตามที่เพื่อนๆขอนะครับ อยากให้ผมทำคลิปประมาณไหนแบบไหนน้ำหอมอะไร เม้นบอกกันคุยกันได้ ผมอยากฟังผมอยากคุยนะครับ วันนี้ผมแบงค์นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย